ดูสายพลอยใสกินยาเม็ดกันนะคะให้ดูนะคะน้องพลอยใสก็จะนับ1 ถึง 3 1 2 2
ซ้
3ทุกคนตบมือให้น้องพลอยใสด้วยนะคะน้องพลอยใสเอาเข้าปากแล้วค่ะนี่ค่ะวิธีการกินยาเม็ดแบบน้องพลอยใสลูกเด็กๆทุกคนเอาไป
ำกลืนกลืน
เอาอย่างนะคะเพราะว่าเราเริ่มโตแล้วเราเริ่มกินยาเม็ดได้แล้วนะคะ
อืม ยาแก้ไออันนี้ยาแก้ไอค่ะ
นี่มาดูนะคะดูเม็ดยานี้นะคะโอ้ดูนะคะน้องพลอยใสก็จะหยิบเข้าปากเนี่ยเขาเป็นคนเก่งมากนะคะเห็นไหมล่ะ
อันนี้กินง่าย อ๋อ
เด็กๆทุกคนดูไว้นะคะวิธีการกินยาเม็ดต้องกินแบบนี้นะคะ โอเคนะคะนับหนึ่งแม่นับ1 ถึง 3นะคะ
หนึ่ง
1 2ฮึบ
เออ
อู
โอ้เคค่ะคำสุดท้ายแล้ว
เวลเยี่ยมค่ะ โอ
อันนี้กินง่าย
้ ทุกคนตบมือให้พลอยใช้หน่อยเย
กลืน กลืนหนึ่งสองอึ๊บ เออ้ เอา ไม่เป็นไรค่ะนี่ไม่กินไม่ได้ไม่เป็นไร
อ่ะกินน้ำค่ะ
อ่ะ กินน้ำ
ยาแก้อ้วกไอล่ะกินน้ำ
ก่อนนี้เลยยาแก้ไอ
บอกเป็นน้ำได้ไหม
เดี๋ยวกินยาเป็นน้ำเอาก็ได้
กินน้ำนะคะเนาะอันยาแก้ไอเป็นน้ำเนาะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเย้บ๊ายบายคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ